เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับท่านสมาชิกครับ ก็มาพบกับ ฮานอยธรรมดาเจาะลึกครับ เจาะลึกพิเศษ ช่วงนี้ครับร้อยบนปักหลักไปเลย ปักธงชัยร้อยบนนำส่วนนี้มาฝากมาแบ่งปันกันในคลิปนี้ วันที่ 7 พฤษภาคมวันพฤหัสวันนี้ครับ เรามาลองชมดูว่าสถิติ 7 งวดสูตรนี้เป็นอย่างไร แล้วไปลองดูไปเทียบกับสูตร 3 ตัวบนดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง 3 ตัวบน ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้ว ในชุดร้อยบนเราจะมีในชุด 3 ตัวบนเราจะมี 3 ตัวบนสูตรมาครบนะครับ สูตรวิ่งบน ร้อยบนลองดูสัก 3 สูตรเนี่ยมาประกอบแนวกันแนวทางในการวิเคราะห์ร่วมกันดูเป็นอย่างไรบ้างนี่ผลการคำนวณได้ 512 เลยนะครับ ที่มาที่ไปของสูตรนี้มีสถิติอย่างไร ติดตามชมได้ครับ โอเคครับ เราก็นี่จะได้มาใช้หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้ง บวกหลัก 10 บวกหลัก 10 ล่าง 3 4 ตัว 4 หลักร้อยบวกกัน 2 ครั้งครับ หลักร้อยนะ บวกหลัก 10 บวก 10 ล่าง ไปบวก 2 6 1 คงที่งวดแรก 2 2 เป็น 4 บวก 9 เป็น 13 บวก 6 เป็น 19 เดินหน้า 2 เป็น 21 ได้เลข 1 1 บวก 6 ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 178 ปักหลักร้อยบนวันที่ 30 เมษายน 702 7 เข้าตำแหน่งร้อยบน โอเคครับ งวดต่อมา 7 2 14 บวก 8 เป็น 22 เดินหน้า 2 24 ได้เลข 4 4 บวก 6 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 1 ได้ 1 401 ออก 116 166 1 ก็เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อไปครับ1บวก1เป็น2บวก6เป็น8 8บวก6เป็น14เดินหน้า2เป็น16 6บวก6เป็น12ได้เลข2 2บวก1เป็น3 6 2 3 2 พฤษภาคมออก6 3 2 8 4โอ้โห3ตัวบนครับ ประทับใจสุดงวดนี้สวยงามครับ ต่อไปครับ6 2 12บวก3เป็น15 15บวก8เป็น23เดินหน้า2 25 5บวก6เป็น11ได้เลข1 1บวก1ได้2 5 1 2 3 พฤษภาคม 2 4 7 2 เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อไปครับ2 2เป็น4บวก4เป็น8เดินหน้า2เป็น10 0บวก6เป็น6 6บวก1เป็น7 0 6 7 วันนี้ออก 6 2 2 1 7 แล้วก็เป็นเลข 6 เข้าตำแหน่งร้อยบน5งวดแล้วครับ5งวดยังไม่หลุดก็มาดูงวดที่ 6 6 3 18บวก1เป็น19เดินหน้า2เป็น11ได้เลข1 1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 1 7 8ออก8 7 2ใกล้เคียงครับ8ก็เข้าตำแหน่งร้อยบนอย่างถูกต้อง เกือบ3ตัวบนอีกแล้ว วันนี้8 2 16บวก7เป็น23 23บวก2เป็น25เดินหน้า2เป็น27ได้เลข7 7บวก6 13ได้เลข3 3บวก1ได้เลข4เมื่อวานนี้6พฤษภาคม3 3 6 3เข้าตำแหน่งร้อยบน ก็มาถึงงวดที่จะถึงนะครับวันนี้7พฤษภาคม หลักร้อยบวกกัน2ครั้งเป็นเลข6บวกหลัก10เลข3เป็น9 10ล่างเลข4เป็น13 13เดินหน้า2เป็น15ได้เลข5 5ไป6เป็น11ได้เลข1 1ไป1ได้2 5 1 2ปักหลักร้อยบนงวดวันที่7พฤษภาคมครับปักธงชัยร้อยบนสถิติ7งวด โอเคครับก็ฝากผลงานการคำนวณไว้เท่านี้ ตอนช่วงท้ายก็จะมีการอธิบายวิธีเข้ากลุ่มไลน์นะครับถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็เขียนมาได้ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันกดแชร์ด้วยครับเฮงเฮงเฮงสวัสดีครับ วิธีเข้าไลน์กลุ่มของ KTV Channel ครับ นี่ครับจะเอาใช้ Line ID เนี่ยพิมพ์ไปเลยนะครับ KTV Channel KTV CHANNEL ไม่ต้องใส่แอดข้างหน้าตรงนี้นะครับถ้าใส่แอดข้างหน้าแล้วจะค้นหาไม่เจอ ให้พิมพ์ไปเลยครับ KTV CHANNEL KTV Channel หรือจะแน่นอนกว่านั้นก็ค้นหาโดยเบอร์โทรศัพท์ครับ 0954649355 0954649355 ในห้องนั้นก็จะมีแนวทางวางไว้ให้เพื่อนสมาชิกนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยกัน จะไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย DTV หวยฟรี Channel แล้วก็สปป.ลาว สลากฮานอยนะ KTV หวยฟรี Channel แล้วก็ช่องน้องใหม่ CTV หวยหุ้นฟรี Channel ทุกอย่างฟรีไม่เสียค่าบริการ
ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคต อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ